โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณแพร สวัสดีครับเราเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่เห็นไลฟ์สดไปคนเดียว วันนี้เรามี partner มีคู่แล้วโอเคอ่ะมาสอบถามกันก่อนเลย
ค่ะ
อันดับแรก เมื่อสักครู่แนะนำตัวไปแล้วนี้ไม่ต้องแนะนำตัวแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ถามความรู้สึกเลยว่าหลังทำวันนี้ 26 วัน
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่เจ็บแล้วนะคะใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ
ดี happy ไหม
happy
ใส่เสื้อเมื่อก่อนใส่เสื้อแบบนี้เราเป็นยังไง
<laughs> ก็คือไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยตอนนี้คือเสื้อตัวใหม่
ใช่ค่ะ
สวยมากจำได้ไหมว่าตัวเองเสริมซิลิโคนขนาดเท่าไหร่ไป
ใช่ค่ะ 260 cc ค่ะ
เพราะเขาอยู่ตรงนี้นี่เองคุณโอเคคุณแพรเสริม
ใช่ค่ะ
Mentor Extra Gel ขนาด 260 cc เนาะทั้งสองข้างเลยแต่เนื่องด้วยเนาะเขาเป็นคนเนื้อน้อยเนาะเนื้อน้อยด้วยแล้วก็หัวนมข้างซ้ายถ้าจำได้ว่าเขายาวกว่าปกติเพราะอะไรตอนนั้นทำไมเขาถึงยาวกว่าปกติ
ยาว ที่ยาวกว่าปกติเพราะว่าแพรมีน้องแล้วแล้วก็น้องอาจจะดูดแค่เฉพาะข้างซ้ายข้างเดียวใช่ค่ะ
อ๋อก็เลยทำให้น้องยาวอยู่ข้างเดียว
ใช่ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ก็ทำการตกแต่ง
ใช่ค่ะ
เนาะด้วยเทคนิคของอาจารย์ในการตกแต่งหัวนมตอนนี้เห็นหัวนมตัวเอง
ใช่ค่ะ
balance กันเท่ากัน happy
happy ค่ะ
ชอบก็ปัญหาวกกลับไปก่อนหน้าที่เราจะได้มาเจอกันดีกว่าเนาะก่อนหน้าที่เราได้มาเจอกับแพทย์หญิงดารินเนี่ยว่าปัญหาก่อนหน้านี้มีอะไรบ้าง
อืมค่ะ ค่ะ ปัญหาของแพรนะคะก็จะเป็นการใส่เสื้อผ้าค่ะใส่ออกมาแล้วก็คือไม่มีความมั่นใจเลย
ครับ อืม
คือการเลือกซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะยากสำหรับแพรนิดนึงเพราะว่าปกติแล้วอะเวลาเราหาซื้อเสื้อผ้าคือบางอย่างก็จะมีไซส์บางอย่างก็ไม่มีไซส์บางทีก็ไม่พอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบทำให้เราไม่มั่นใจในการใส่เสื้อผ้าเลยเราก็เลยตัดสินใจมาเสริมหน้าอกในครั้งนี้
อืม ครับ อื ม
ค่ะ
แล้วตอนวันที่ก่อนเสริมจำความรู้สึกได้ไหมว่าตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหน
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าก็แอบกลัวว่าจะเจ็บเพราะว่าก็มีการหาข้อมูลมาบ้างแล้วว่าการทำในครั้งเนี้ยคือมันจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกไม่เจ็บเลยบางคนก็บอกว่าเจ็บมากแต่ว่าส่วนใหญ่จะพูดว่าเจ็บมาก
อืม อา อ๋อ
<chuckles> ค่ะ
<chuckles> เออแต่ก็พอหลังทำออกมาก็รู้สึก happy
happy ค่ะใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย
อีกหนึ่งคำถามทำไมถึงเลือก The SiB Plastic Surgery ครับ
ที่เลือกที่นี่นะคะต้องบอกเลยว่าเราอะมีการหาข้อมูลมาเนาะค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็
ครับ อืม
มีการ search ข้อมูลดูจากในอินเทอร์เน็ตอะค่ะก็มาเจอที่นี่คือมาเจอเป็นคุณหมอดารินนะคะมีประสบการณ์มากกว่า12ปีที่ผ่านมาค่ะเราก็เลยมีความเชื่อมั่นแล้วก็เลยตัดสินใจเข้ามาปรึกษา
อืม อืม ใช่ อืม
พอเราได้คำปรึกษาจากคุณหมอแล้วอะค่ะก็ต้องบอกเลยว่าเราโอเคกับคุณหมอมากๆเพราะว่าด้วยคุณหมอเป็นคนที่แบบใจดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือคุณหมอจะเป็นคนใจเย็นคือปรึกษาอะไรคุณหมอก็จะแบบให้คำแนะนำที่ดีมากเราก็เลยตัดสินใจเลือกเป็นที่นี่ค่ะ
ครับ อืม อืม เนาะ เนาะแนะนำแบบใช้คำว่าผู้หญิงแบบผู้หญิงเนาะ
ใช่
เออเห็นสรีระผู้หญิงแน่นอนว่าอาจารย์ต้องเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
เนาะสรีระผู้หญิงมากกว่าผู้ชายแหละ
ใช่ค่ะ
เนาะเพราะเขาก็มีเหมือนเราใช่ไหม
ใช่ ค่ะแล้วเราก็ไม่ต้องเขินด้วย
และ ถูกสิ่งนี้สำคัญมากแต่อีกหนึ่งสิ่งสำคัญนอกจากฝีมือของอาจารย์แล้วเราต้องมีคนที่อยู่คอยควบคุมก็คือแพทย์วิสัญญี
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกที่ The SiB Plastic Surgery ของเรามีแพทย์วิสัญญีคอยควบคุมและดูแลในเรื่องของการระหว่างผ่าตัดตั้งแต่เริ่มเลยเริ่มผ่าตัดระหว่างผ่าตัดและหลังผ่าตัดมีแพทย์วิสัญญีคอยควบคุมดูแลเนาะเรื่องการหายใจเวลาคนไข้เนาะผ่าตัดแน่นอนว่าจะต้องเข้าสู่โหมดเพื่อที่จะทำให้แพทย์หญิงดารินทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เคยได้ยินข่าวเรื่องนี้ไหมที่หลังทำแล้วคนไข้เสียชีวิต
ได้ยินอยู่เหมือนกันค่ะ
เนาะความรู้สึกยังไงตอนนั้น
ก็แอบกลัวเหมือนกันนะคะใช
แอบกลัวใช่ไหมแต่เราผ่านมาแล้วนะจุดนั้น
่ ผ่านมาแล้วค่ะ
ถือว่านี่แหละคือผ่านจุดนั้นมาแล้วซึ่งมาเจอน้องนมคู่นี้
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
happy
happy ค่ะ
ก็อยากให้คุณแพรฝากใครสนใจเรียนเชิญได้เลย
ค่ะก็ฝากนะคะใครที่สนใจอยากเสริมหน้าอกแล้วก็อยากมีหน้าอกสวยๆแบบแพรนะคะแพรแนะนำที่ The SiB Plastic Surgery สาขาพระราม 9เลยนะคะแอบมีจับไปบ้างแล้วด้วยก็
ยังไง
นิ่มค่ะ
ชอบ
<laughs> ค่ะ
เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นแผลไหม
เห็นแล้วค่ะแผลก็คือเล็กมากจากที่ครั้งที่แล้วที่มา follow up อะค่ะก็มีการวัดแผลไปแล้วอะค่ะก็คือแผลเล็กมากประมาณ 2เซนนิดๆเอง
ครับ ประมาณ 2เซนกว่าใช่อ๋อถ้าเป็นคนวัดให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่า2เซนกว่าเรามีรูปด้วยเรามีรูปเดี๋ยวเราไว้เอารูปมาให้ดูกัน
ค่ะ ได้ค่ะ
เนาะ2เซนกว่าซึ่งเป็นแผลที่เล็กเนาะบางคนกังวลเรื่องแผลเรื่องนี้สำคัญอันนี้เป็นอีกหนึ่งเคสที่แผลเล็กมากเพราะว่าด้วยเทคนิคของอาจารย์เนาะด้วยอาจารย์ใช้เทคนิคทรง Barbie Breast ทำให้ตรงหน้าอกของเนี่ยนมน่ารักกระปุกกระปิ ด้วยเทคนิคของอาจารย์อาจารย์จะให้คำแนะนำแบบผู้หญิงนะครับให้คำแนะนำว่าไม่อยากให้ทำให้ใหญ่เกินตัวแต่ใครที่อยากทำไซส์เท่าไหร่ก็ request ได้แต่เราจะให้ความรู้ในเชิงการแพทย์ว่าถ้าเกิดทำใหญ่กว่าตัวมันจะเป็นยังไงเนาะซึ่งคุณแพรก็ได้คำแนะนำจากแพทย์หญิงดารินแล้วก็ได้ตามที่ต้องการ
ใช่ค่ะ
เนาะโอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณนะขอบคุณคุณแพรร่วมสัมภาษณ์กันเนาะแล้วก็มีไลฟ์สดด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วเรามาเจอกันครั้งหน้าเนาะเรามาเจอกันใหม่สำหรับการอัปเดตน้องนมในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณแพรมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย